สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าจะเป็นการหวนกลับมาคุยกันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีครับ เรากำลังพูดถึงเขา คนนี้ครับท่านผู้ชม
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิต หอยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึก หัวใจร่ำมันร้องว่ามันเหนื่อย เหลือหลายเจ้านาย มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกัน และเป็นเธอคนเดิม บางคราวก็อยากจะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ใครมีความหมายในใจของเธอ ใจน้อช่างโหดร้ายมองฉันอย่างเมินเฉยใครน้อใครเล่าเอ่ยจะอดทน
นี่ นะฮะละอ่อนเลยนะฮะกำลังพูดถึงเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิตคุณปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ ซึ่งเราได้นำคลิปวิดีโอการพูดคุยกับคุณปูในวันนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้วไปลงในรายการบุคคลในตำนานซึ่งเป็นรายการออนไลน์ของเราในช่อง YouTube 2020 Entertainment ผลปรากฏว่าท่านผู้ชมฮะเป็นคลิปที่มียอดวิวสูงติด1ใน 3 ของเราเลยทีเดียวครับ การที่เราจะได้พูดคุยกับเขาในสถานการณ์ปกตินั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะ เพราะว่าคุณปูนั้นเป็นคนที่เล่นดนตรีโชว์ตัวแทบทุกวัน แต่ในช่วงโควิดแบบนี้ทำให้เราต้องอยู่กับบ้าน ไม่มีงานดนตรีเล่นว่างกันนะฮะ ผมก็ต้องอยู่กับบ้านเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่เราจะได้มาพูดคุยกัน ซึ่งเป็นการพูดคุยกันสดๆจากบ้านของเขาครับ ขอต้อนรับคุณปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ สวัสดีครับปูครับ
สวัสดีครับ
ปูสบายดีนะ
สบายดีครับพี่ครับ
โอ้โหหน้าตาอิ่มเอิบเลย
เรียนที่ร้าน
ใช่เราไม่ได้เจอกัน30 ปีมั้งนะฮะอยู่บ้านมากี่เดือนแล้วนะครับปูครับ
หลังสุดก็ตั้งแต่เมษาครับ
โอเคตั้งแต่เมษาเพราะเราอยู่กับบ้านมา 4-5 เดือนกันแล้วอ่ะนะ
ครับครับ
แล้ว วันๆยังเล่นกีตาร์อยู่ป่ะที่บ้านครับ
ก็ต้องพยายามจับครับพี่ครับบางช่วงผมก็ทำเพลงแล้วก็ส่งไป เผยแพร่บ้างครับ
อ๋อโอเค นี่ฮะนักดนตรีก็ยังจะต้องจับเครื่องดนตรีนะฮะไม่งั้นมันจะเป็นสนิมฮะก็เรียกว่ามันเป็นสนิมก็คือฝืดอะว่างั้นนะฮะใช่ไหมครับปูรู้สึกอย่างนั้นยังต้องฝึกอยู่ทุกวัน
ต้องพยายามจับครับพยายามจับกีตาร์พยายามจับบางวันก็ ร้องเพลงบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ฮะ
นะฮะเท่าที่ทราบนักร้องแทบจะทุกคนอยู่กับบ้านร้องเพลงจริงๆเลยนะฮะเพื่อฝึกเสียงอยู่ตลอดเวลาเอาอย่างนี้นะฮะตะกี้ได้เห็นไปแวบหนึ่งภาพของคุณปูพงษ์สิทธิ์เมื่อ30 ปีที่แล้วให้ไปฟังเสียงบ้างดีกว่าว่า30 ปีที่แล้วเนี่ยคุณปูพงษ์สิทธิ์มาในรายการสี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้นนะ พูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างลองไปฟังฮะนี่คือเทปเก่า30 ปีมาแล้วครับเชิญ
ชื่อนี้เท่มากๆเลย อันนี้ต้องเรียนถามก่อนว่าเป็นชื่อจริง ๆ เลยหรือเปล่าเป็นหรือว่าเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการร้องเพลง
เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงฮะ
อ๋อเหรอฮะ คัมภีร์ทำไมถึงคัมภีร์
คัมภีร์นี่มันไม่ใช่ภาษาไทยคัมภีร์ของผมนี่เป็นภาษาลาว
คัมภีร์
ภาษาลาวนะฮะ
เดี๋ยวนะ แปลว่าอะไรฮะคัมภีร์ภาษาลาว
คือมันเขียนคอควายสระอำแล้วก็จะแปลว่า คล้ายๆแบบสมบัติทรัพย์สมบัติมากมายอะไรเงี้ยคัมภีร์พีนี่มันเยอะแบบ เยอะ
คอสระอำคำไม่ใช่คอหันอากาศมอม้า
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ แปลว่าสมบัติเหลือหลายมากมาย
เหลือหลายมากมาย
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าคงจะตรงตามนั้นแล้วนะฮะเพราะเทปก็วิ่งไปหลายแสนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังจนอยู่ฮะ
ยังจนอยู่
จนอยู่
ตอนนั้นรู้สึกลำบากไหมฮะเข้ากรุงเทพในช่วงนั้นเรื่องของอุปสรรคในชีวิต ก่อนที่จะเข้าสู่วงการเนี่ย
คือไม่เคยลืมเลยว่ามีเงินอยู่34 บาทนะแล้วก็ไปตามหาเพื่อนที่รามคำแหง ตรงบางนาฮะ
ฮะ
รามแล้วก็ไปอาศัยเพื่อนอยู่ ซึ่งผมตั้งใจเข้ามาร้องเพลงโดยเฉพาะเลยมาอยากเล่นดนตรี
ฮะ
ก็เลิกเรียนหนังสือแล้วก็เข้ากรุงเทพมา คือเพื่อนเนี่ยมันก็จนอยู่แล้วนะฮะพวกเด็กอยู่หออะไรก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ไม่พอใช้อะไรเงี้ยเที่ยวมั่งกินมั่ง ก็ไปเบียดบังเพื่อนอยู่ เพื่อนก็แบ่งข้าวให้กินแบ่งที่นอนให้นอนอะไรเงี้ยก็
โอ้นี่กี่ปีก่อน
เกือบ4 ปี
เท่านั้นเองนะฮะใกล้ๆนี่ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
เนี่ยฮะ <laughs> เห็นไหมฮะละอ่อนมากเลยปูละอ่อนนะหน้าเหมือนใครอ่ะพยายามนึกอ่ะปูคิดว่าตัวเองหน้าเหมือนใครตอนนั้น
<laughs> เพราะว่า เด็กเด็กหนุ่มคนเมื่อกี้คล้ายๆลูกผม
<laughs> อ๋อเหรอ ไอเด็กหนุ่มหน้าม้าตะกี้เนี่ยนะเหลือเชื่อว่าเราจะย้อนกลับไปว่าปูพงษ์สิทธิ์สมัยก่อนไว้ผมหน้าม้าท่านผู้ชมเหลือเชื่อ <laughs> ทำไมไม่ไว้หน้าม้าอีกอะปูทุกวันนี้ไว้หน้าม้าก็น่ารักดีนะ
พออายุมากขึ้นก็ ผมสีดำเริ่มหายสีขาวเริ่มมา
<laughs> ใช่ใช่ใช่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปโอ้แต่ละอ่อนมาก นั่นคือเรื่องที่เหลือเชื่อนะฮะปูกว่าที่จะ ทำชื่อเสียงของตัวเองให้โด่งดังขึ้นมาได้สุดยอดมากนะฮะเป็นการสู้ชีวิตของเด็กหนุ่ม ในสมัยนั้นจริงๆเลยท่านผู้ชมเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสียงชวนฝัน แต่ที่สำคัญก็คือเป็นคนที่แต่งเพลงเร็วมากๆเลย ตอนนั้นปูจำได้ไหมปูมาแต่งเพลงในรายการของพี่นี่แหละสี่ทุ่มสแควร์แต่งเร็วมากจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้ครับพี่ให้โจทย์ผมมา
ตอนนั้นพอเข้ามาแล้วบอกว่าเป็นคนที่แต่งเพลงโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็ได้เพลงเพลงหนึ่งและโจทย์ของเราในวันนั้นที่ให้คุณปูแต่งสดๆกลางรายการ เป็นอะไรอย่างไรเชิญชมครับท่านผู้ชม
ไม่ทราบว่าเป็นความจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าพงษ์สิทธิ์ คำภีร์แต่งเพลงได้เร็วที่สุดอย่างเช่นเพลงตะวันชิงภพเนี่ย
คือตอน
กี่นาทีใช้เวลาแต่งกี่นาทีฮะ
ตะวันชิงภพนี่ ไม่ถึง10คิดว่าประมาณ7 นาที8 นาทีแถวๆเนี้ย
7-8 นาทีเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าทำไมถึงแต่งได้เร็วอะไรอย่างนั้นนี่เฉพาะเนื้อใช่ไหมฮะไม่ได้เกี่ยวกับเมโลดี้
ทำนองด้วย ทุกอย่างมาพร้อมๆกันฮะ
ทำนองด้วยอยู่ในนั้น7 นาที โอ้โหยอด
คือมันมีอารมณ์มันเร็วๆ
นี่ สำคัญที่อารมณ์ <laughs> จะแต่งให้เราสักครึ่งเพลงเพลงนี้เกี่ยวกับพี่เด๋อดอกสะเดาเอาลองดูนะฮะ
รู้จักผมไหมผมชื่อเดอดอกสะเดาบางคนคิดว่าไม่รู้จักเศร้า ตลกทำกินไปวันวาน แต่ชีวิตคน ไม่ใช่ก้อนหินเหล็กไหลรู้จักหัวเราะรู้จักร้องไห้เห็นใจบ้างไหมคุณ
โอ้โห เป็นไง รู้สึกเป็นไงบ้างพี่เด๋อ
สวัสดีครับ
จริงแต่งเพลงไม่ตรงกับชีวิตที่ผมไม่กล้าแต่งให้ใครฟังนอกจากเขาจะถ่ายทอดอารมณ์ให้ผม ผมไม่นึกเลยครับว่าเพลงของผมจะต้อง
อะไรจะเยอะขนาดนั้นมา
ผมเก็บกดความเศร้าไว้ในหัวใจมานาน ขอบพระคุณมากครับ
โอ้โหไหนปิดอีกทีปิดอีกทีนะปิดอีกที เดิน เรามาพี่เดินเราเดิน เป็นเพลงที่มายังไงก็เศร้านะขนาดพี่เด๋อยังร้องไห้เลย
เออโอ้โหเนี่ยนะมาฟังดูอีกทีก็ยังเพราะอ่ะเนาะปูตอนนั้นเพลงของพี่เด๋อตอนนั้นปูใช้เวลา กี่นาทีเหมือนว่าเราให้โจทย์หรือว่าสดๆตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าให้โจทย์ตอนแต่งหน้าหรือเปล่าไม่ทราบ จำได้ไหม
อืม รู้สึกผมจะเพิ่งรู้ตอนที่พี่บอกนะฮะ เขาไม่มีใครมาบอก
โอ้โหเหลือเชื่อมาก
ในระหว่างเรา ครับ
นั่นคือสดๆเลยนะฮะมีสัมผัสมีสระไอมีร้องไห้มีอะไรต่ออะไรมีสัมผัสเรียบร้อยแล้วเมโลดี้ก็ได้เลย นั่นคือเกิดขึ้นสดๆจริงๆ30 ปีที่แล้ว หลังๆนี้ยังแต่งเพลงเร็วอยู่หรือเปล่าเร็วได้แบบนี้ไหมฮะเช่นเพลงอะไรในยุคหลังๆนี้
ก็ยังได้อยู่ครับพี่ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ปราดเปรียวเหมือน30 ปีก่อนแต่ก็ยังถือว่า ยังรักษาเวลาได้อยู่
โอ้โห สุดยอด ย้อนกลับไปตั้งแต่ไหนแต่ไรมาวันนี้เราอาจจะได้เห็นใส่เสื้อ Rolling Stone เป็นรูปปากมิกแจ็คเกอร์อยู่บ้างแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรมาปูพงษ์สิทธิ์ใส่ชุดทหาร มีลายพรางบ้างหรือเปล่าวันนี้ผ้าคาดผมอาจจะเป็นลายพรางอีกหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าอะไรคือที่มาของเนี่ยฮะ ชุดทหารกางเกงทหารแล้วก็ ผ้า คาดหัวเนี่ย
มาเริ่มจาก ไม่มีใครแนะนำอะไรเลยครับ พี่ครับผมออกอัลบั้มแรกเนี่ย ค่อนข้างจะ ยากลำบากคือไม่มี PR ไม่มีใครดูแล เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมมีอยู่ผมก็ใส่ไป กางเกง พอดีมีอยู่แล้ว ผ้าโพกหัวก็จิ๊กโก๋สมัยก่อนเขาต้องมี ผ้าเช็ดหน้าเหน็บกระเป๋าหลังใช่ไหมครับ ตอนผมไปถ่ายอัลบั้มผมก็ หยิบมาโพกพอโพกครั้งที่หนึ่งแล้วมัน ก็ติดตัวมาตลอดชีวิตแล้ว
โอ้โหที่มาใหม่ๆตอนนั้นยังไม่มีโพกหัวนะฮะยังเป็นผมหน้าม้าอยู่
จริงๆโพกตั้งแต่อัลบั้มแรกอะฮะแต่บังเอิญวันที่ไปรายการพี่ผมไม่ได้โพกไปครับ
<laughs> เอาเลย ก็เลยโชว์ผมหน้าม้าน่ารักมากนะฮะหน้าตาแบบละอ่อนมากจริงๆ
ลูกชาย
<laughs> หน้าตาเหมือนลูกชายลูกชายของปูตอนนี้หน้าตาแบบนี้เลยเหรอครับ
<laughs> ผมบอกผมมีแต่ผู้หญิงฮะ
อ้าวเหรออ้าวไม่รู้ก็บอกว่าลูกชายอ๋อ แล้วลูกสาวหน้าตาแบบนี้ไหมฮะลูกสาวเด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาไว้ผมหน้าม้าเหมือนกัน
ก็ลูกๆก็น่าคล้ายๆผมทุกคน เชื้อพ่อแรง
เชื้อพอแรงมีลูกกี่คนฮะตอนนี้
ห้าคนครับ
โอ้โหลูกสาว5 คนเลยนะฮะอย่างนี้ต้อง ตัดหน้าม้าทิ้งแล้วไว้หนวดแทนนะฮะไว้หนวดเป็นหน้าม้าครับ
ลูกๆทุกคน <laughs> มีเสรีภาพไม่ต้องหวง
ไม่ต้องหวงนะฮะทุกคนมีเสรีภาพเป็นของตัวเอง แน่ๆก็คือปูพงษ์สิทธิ์ทุกวันนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่นะฮะก็ยังใส่กางเกงทหารอยู่มั้งนะฮะแม้ว่าจะใส่เสื้อ Rolling Stone นะครับ แต่ความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่เด่นชัดมากๆของปูพงษ์สิทธิ์ทำให้หลายๆคนเนี่ย เอาบุคลิกภาพและเสียงร้อง ที่เป็นเสียง รักชวนฝันอย่างที่ว่านี้แต่เป็นเพลงเพื่อชีวิต ไปใช้ประกวดครับ แม้แต่ช่วงดันดาราของเราในยุคไหนๆก็ตามแต่ละคนนี่เก่งมากท่านผู้ชมที่เอาเพลงของปูมาร้องนะฮะไปชมภาพครับจากดันดาราสุดยอดจริงๆเชิญครับ
มีสาวกของคุณปูพงษ์สิทธิ์มาร่วมร้องอยู่ในเพลงสุดใจเพลงนี้นะครับกี่คนนะครับ
เพราะอยากมาหา แม้พรุ่งนี้จะถามไทย
เป็นไงล่ะ
ว่าเป็นยังไง
เป็นไงล่ะ
รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ ว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่
ที่เลยตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
ที่รักไม่รัก ที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกหลืบในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้
สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลืมจะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ
ไม่ได้เกี่ยวไหมเนี่ย โอ้เพิ่งเอาไม้มาให้เมื่อกี้นะฮะ
แค่เอาไม้มาให้เฉยๆครับ
เอาไม้มาให้ตอนเขาออกมาไม่ให้
ทั้งหมด 8คนครับปิดหมดครับ
8คนเลยครับ
เก่งมากแต่ละคนเสียงเหมือนมากในแต่ละเวอร์ชันนะฮะ ไม่ทราบว่าปูได้ดูสาวก มาร้องเพลงอย่างนี้ปูได้ดูแล้วคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไรยังไงตอนที่ได้ดูอยู่ทางจอทีวี
ผมก็ปลื้มใจนะครับ การที่เขา เอาเพลงไปร้องแล้วเขาชื่นชอบเราก็ ผมคิดว่าเขาเมตตาเรา ต่อชีวิตต่อไฟให้เรา ยังคงไปต่อ ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม เป็นความปลื้มใจว่าผลงานของเราเนี่ยทำให้เขารู้สึกประทับใจและอยากจะเป็นใช่ไหมฮะแต่ในเชิงละเมิดสิทธิ์นะฮะเช่นไป ก๊อปแล้วก็ เสียงโฆษณาอะไรเงี้ยโฆษณาสินค้าเนี่ยของปูโดนหรือเปล่าฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรประพฤตินะครับเพราะถ้าเอาเพลงไปร้องทำมาหากินอะไรเงี้ยผมโอเคแต่ถ้าอย่างที่พี่บอกมาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะประพฤติ แล้วก็สิ่งสำคัญคือไอ้ตัวศิลปิน ตัวเจ้าของงานเนี่ย ยากที่จะไป เอาผิดเขาได้เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ตรงนี้เป็นปัญหาของซูเปอร์สตาร์ของการเป็นเจ้าของเสียงต้นแบบนะฮะและมีคนที่ก๊อปปี้ไปแล้วก็เอาไปเนี่ยไม่บางทีไม่ทราบว่าคนไหนอย่างที่มายืนอยู่ในดันดาราของเราเนี่ยวันนั้นนะ8 คน ถ้าคนใดคนหนึ่งคนนั้นนะเอาไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรนะฮะซึ่งไม่มีนะฮะไม่มี คุณปูก็ไม่ทราบว่าตกลงมันเป็นคนไหนวะนะใน8 คนเนี้ยสมมติเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ใช่เป็นประเด็นมากนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบเราย้อนกลับไปดูภาพอดีตของปูพงษ์สิทธิ์นะฮะ หรือว่าอาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วก็ได้ว่าปูเคยเป็น กีตาร์ backup ให้กับน้าหงา วงคาราวานนะฮะ
ครับ
เรามีภาพภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากก็คือการไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแห่งหนึ่งปูคงจำได้ถ้าจำไม่ได้ไปดูพร้อมๆกันครับภาพนี้ครับ
ที่กัมพูชาครับ
ใช่ใช่ที่กัมพูชา
ที่ เราเล่นกันสองที่คือที่พนมเปญ แล้วก็ที่เสียมเรียบที่นครวัดครับ
อ๋อฮะฮะ ภาพที่เราจะได้ดูนี่อยู่ที่นครวัดนะฮะเอาไปดูภาพครับที่นครวัดครับ
เราจะไปดูเทปซึ่งตอนนั้นเห็นบอกยังผอมใช่ไหมตอนนั้นที่ร่วมแจมกับวงคาราวานในยุคนั้นฮะนานละลองดูซิฮะ กี่ปีแล้วฮะกี่ปีแล้วฮะ นี่ฮะ ผอมไหมฮะ
ตอนนี้ที่เขมร
ที่เขมรนะฮะ
ปีที่แล้วนี่เองนะ
อันนี้ปีที่แล้วนี่เองนะฮะ
ปีกว่า นี่ที่พนมเปญ
พนมเปญ เดี๋ยวเราฟังคำสุดท้ายของเพลงนี้นะฮะ ก็ยังผอมอยู่
ไป ทั่วแดน
นี่ครับโอ้โห31 ปีที่แล้วนะฮะ ในเทปนี่คุณปูบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว พูดเมื่อ30 ปีปีที่แล้วก็คือ31 ปีก่อนจากวันนี้นั่นเอง ตอนนั้นผมบอกประทับใจมากประทับใจเพราะอะไรครับปูครับ
คือผมว่าในชีวิตการเล่นดนตรีวันที่เล่น ที่นครวัดนะฮะผมว่า ผมจึงนึกไม่ออกว่ามีเล่นที่ไหนแล้วประทับใจเท่านั้นเพราะพวกเราเป็น กลุ่มดนตรี กลุ่มเดียว กลุ่มแรกและกลุ่มเดียวที่ได้เล่น บนนครวัด หลังจากนั้นไม่เคยมีใครได้ไปเล่นนะครับก็เป็นความประทับใจที่ ผมไม่ลืมเลย แล้วก็ความทรงจำที่นั่นคือช่วงที่ผมไปเล่นนครวัด ผู้ว่า เสียมเรียบแก เป็นผู้หญิงนะฮะผู้หญิงวัยก็วัยแม่ ของ แกก็เอ็นดูแล้วก็ขอเป็นลูกบุญธรรม เขาก็ ครับสมัยนู้นเนี่ยเวลาไปเนี่ยก็จะมีพี่ๆศิลปินพวกพี่ๆนักเขียนนักคิดไปกันหลายท่านนะครับ เวลาใครจะเข้าไปเดินสำรวจนครวัดเนี่ยต้องมาเคาะประตูผมให้ผมไปขอคุณแม่ผู้ว่า
อ๋อเราเป็นลูกบุญธรรมของผู้ว่าของเสียมเรียบกัมพูชา
ครับ
นครวัดนครธม ถือเป็นมรดกโลกนะฮะ ขึ้นเป็นมรดกโลกของสหประชาชาติแล้วก็เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ว่าจะขึ้นไปเล่นดนตรีได้ง่ายๆวันนั้นเห็นบอกคนเป็นแสนใช่ไหมถ้าจำได้31 ปีที่แล้วซึ่งไม่มีปรากฏอีกแล้วหลังจากนั้นนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นปูจำได้ว่า30ประมาณเป็นแสนใช่ไหม
ขึ้นก็แสนขึ้นไปอะโดยเฉพาะที่นครวัดนะครับเพราะว่าที่พนมเปญเป็นสนามกีฬาก็จะจำกัด แต่ที่ตรงนครวัดเป็นก็โล่งโจ้งนะฮะก็เราเล่นกันอยู่ข้างหน้านครวัด บางคนก็ มาเกวียนมาจากอีกเมืองนึง คือเขาไม่รู้จักวงหรอกฮะเขาไม่รู้จักวงคาราวานแต่เขาอยากเห็นคนไทย เพราะพี่น้องที่นู่นเขาไม่เห็นคนไทยมาหลายสิบปีเพราะเขามีสงครามครับ เขาก็อยากมาดูวงดนตรีคนไทยก็เดินทางกันมาเยอะ พี่ๆคาราวานทุกคนก็ปลื้มใจนะครับผมเองได้รับโอกาสเป็นเด็กน้อยแล้วก็ได้ไปด้วยผมยิ่งปลื้มครับ
ครับโอ้ฮะถ้าเป็นผมก็จะปลื้มเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปถึงนครวัดแล้วฮะไปสมุทรสาครก็เป็นแสนแล้วล่ะครับตอนนี้นะฮะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ